ยินดีต้อนรับสู่ MK Auto Review จุดหมายปลายทางของคุณสำหรับการรีวิวรถยนต์สุดหรูและยานยนต์สมรรถนะสูงจากทั่วโลก ที่นี่เราจะพาคุณสำรวจทุกมุมของรถ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบเทคโนโลยีประสิทธิภาพหรือความสะดวกสบายเพื่อให้คุณได้สัมผัสประสบการณ์เหมือนอยู่หลังพวงมาลัยจริง วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ สองพันยี่สิบหก จี เอ็ม ซี Hummer รถออฟโรดพลังงานไฟฟ้าที่ทรงพลังและเต็มไปด้วยนวัตกรรมล้ำสมัย สองพันยี่สิบหก จี เอ็ม ซี Hummer มาพร้อมการออกแบบที่ดุดันและล้ำสมัย ฝากระโปรงหน้าขนาดใหญ่เส้นสายตัวถังที่บึกบึนและไฟหน้าเลดแบบซิกเนเจอร์ช่วยให้ดูโดดเด่นทั้งบนถนนและเส้นทางออฟโรด โครงสร้างได้รับการออกแบบให้ทนทานและพร้อมลุยในทุกสภาพแวดล้อม ด้วยระบบกันสะเทือนที่ยกสูงและล้ออัลลอยขนาดใหญ่ ทำให้สามารถผ่านอุปสรรคได้อย่างมั่นใจ หัวใจของ Hummer รุ่นนี้คือระบบขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า สาม ตัวที่ให้พละกำลังมากกว่า หนึ่งพัน แรงม้าแรงบิดมหาศาลช่วยให้สามารถเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ภายในไม่ถึง สามจุดห้า วินาทีแบตเตอรี่ความจุสูงให้ระยะการขับขี่มากกว่า ห้าร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็มและรองรับระบบชาร์จเร็วที่สามารถเพิ่มระยะทางกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ได้ในเวลาเพียง สิบ นาที ฟีเจอร์ออฟโรดขั้นสูงถูกติดตั้งมาให้ครบ เช่นโหมด Crab Walk ที่ช่วยให้รถเคลื่อนตัวในแนวทแยงเพื่อหลบสิ่งกีดขวาง ระบบกันสะเทือนปรับระดับได้เพื่อเพิ่มระยะความสูงใต้ท้องรถ และกล้องมุมมองรอบคันพร้อมมุมมองใต้ท้องรถเพื่อให้เห็นเส้นทางชัดเจนในทุกสถานการณ์ นอกจากนี้ยังมีระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อขั้นสูงที่ปรับแรงบิดให้เหมาะสมกับพื้นผิวถนนแบบเรียลไทม์ ภายในห้องโดยสารของ Hummer ปี สองพันยี่สิบหก เต็มไปด้วยความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัย วัสดุพรีเมียมเช่นหนังแท้และอลูมิเนียมถูกนำมาใช้ตกแต่ง คอนโซลกลางติดตั้งหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ที่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนแบบไร้สาย ระบบนำทางขั้นสูง และการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ โอ ที เอ แผงหน้าปัดดิจิทัลให้ข้อมูลการขับขี่อย่างครบถ้วน และระบบเสียงพรีเมียมมอบประสบการณ์ความบันเทิงระดับโรงภาพยนตร์ ด้านความปลอดภัย Hummer ใหม่นี้มาพร้อมเทคโนโลยีช่วยขับขี่ที่ทันสมัย เช่นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน ทำให้มั่นใจได้ว่าการเดินทางจะปลอดภัยในทุกสภาพเส้นทาง การขับขี่ Hummer รุ่นนี้ให้ความรู้สึกทรงพลังและมั่นคง ระบบกันสะเทือนอัจฉริยะและการกระจายน้ำหนักที่สมดุลทำให้ควบคุมได้ง่ายทั้งบนถนนเรียบและเส้นทางออฟโรด ประสบการณ์การขับขี่นั้นเต็มไปด้วยความมั่นใจและความสนุก พร้อมสมรรถนะที่เหนือกว่ารถออฟโรดทั่วไป สองพันยี่สิบหก จี เอ็ม ซี Hummer ไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ของพลังและความหรูหรา แต่ยังเป็นการแสดงถึงอนาคตของรถออฟโรดไฟฟ้าที่พร้อมตอบโจทย์ทั้งการใช้งานและความยั่งยืน อย่าลืมกดติดตามช่อง MK Auto Review เพื่อรับชมรีวิวและข่าวสารล่าสุดของยานยนต์ที่น่าตื่นเต้นที่สุดจากทั่วโลก